จริงๆแล้วที่สุดของธรรมะก็คือ เมื่อเข้าใจความจริงของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้ง กายทั้งจิตทั้งผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้เหล่านี้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นแหละที่มันทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้เพราะความโง่เรียกว่าอวิชชานั่นเองมันก็เลยทำอะไรทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดก็ได้ทำอยู่ เมื่อเข้าใจความจริงของมันหมดแล้วก็ไม่ได้ต้องทำอะไรเลย เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ ล้วนเป็นธรรมชาติ ของมันอยู่อย่างนั้นมันไม่ต้องทำอะไรเลยผู้ไม่ฉลาดก็เข้าไปหลง หลงทำนั้นหลงทำนี่จะให้เป็นอย่างนั้นจะให้เป็นอย่างนี้ แต่เราคิดว่ามันเป็นมันเป็นเพราะเรายังโง่อยู่อวิชชามีอยู่ มันก็เลยอยาก อยากคิด อยากพูดอยากทำอยากคิด ที่มันอยากอยู่เพราะอะไรถึงอยากพูดอยากทำอยากคิดเพราะมันคิดว่ามันจะ อะไรอะไรมันจะ ดีวิเศษ แต่สุดท้ายแหละมันก็ไม่ดีวิเศษไปไหนมันก็เป็นอนิจจังอยู่ดี กายนี้ให้มันดีเท่าไหร่อยากจะทำอย่างนั้นให้กายนี้มันดีเหลือเกิน มันก็ไม่ดีมันก็แก่คือเก่าให้กินดีเท่าไหร่อยู่ดีเท่าไหร่นอนดีเท่าไหร่ ให้ยาดีเท่าไหร่มันก็แก่คือเก่าเจ็บปวดคือเก่าเจ็บป่วยคือเก่าตายคือเก่า สุดท้ายก็เข้าโลงเท่าเดิม มันไม่มีอะไรเลยเผาแล้วก็เหลือเป็นธาตุดินน้ำลมไฟก็ไปพอไฟพอมันคือเก่านั่นแหละ มันไม่มีอะไรที่ว่าจะให้มันดีจริงๆมันไม่มีมันไม่มีมันจะมีได้ยังไง ก็มันไม่มีมันดีจริงๆจะเอาที่ไหนมาดีจริงๆได้ มันดีจริงๆไม่ได้ ส่วนเรื่องจิต จะปรุงจะแต่งขึ้นมาเท่าไหร่คิดอะไรขึ้นมาให้ดีวิเศษเลิศเลอเท่าไหร่คิดให้เป็นฌาน ละเอียดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็เท่านั้นมันก็มีการจบ สุดท้ายก็จบ เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมสลาย ถึงเข้านิโรธสมาบัติได้มันก็อยู่ไม่นานมันก็ต้องออกมาคือเก่า มันก็ต้องดับต้องเสื่อมสลาย เข้าฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ต้องเสื่อมสลายคือเก่า นั่นแหละ คือไม่มีอะไรที่ว่าดีจริงๆถึงจะคิดชั่วเท่าไหร่มันก็ดับคือเก่า นี่ถ้าเข้าใจความจริงของมันแล้วมันก็ไม่ไม่อยากคิดทั้งดีไม่อยากคิดทั้งชั่วแล้ว ส่วนทางจิตก็ไม่อยากคิดแต่ทางกายก็ไม่อยากรู้แล้วเข้าใจมาแล้ว ถึงจะบำรุงรักษาดีเท่าไหร่หรือทำร้ายมันมันก็แค่ตายทำดีกับมันเท่าไหร่มันก็แค่ตายเท่าเดิมร่างกายดิ ทำชั่วกับมันเท่าไหร่มันก็แค่ตายเท่าเดิมนั่นแหละก็เป็นที่ดินเท่าเดิม เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเท่าเดิมส่วนจิตก็คือการดีเท่าไหร่มันก็จบ ชั่วเท่าไหร่มันก็จบ มันก็มาเป็นธาตุรู้อยู่คือเก่านั่นแหละเพราะเดิมมันเป็นธาตุรู้จิตก็ดี มันก็เป็นธาตุรู้อยู่คือเก่ามัน สุดท้ายก็เป็นธาตุรู้ เบิดเดิม ส่วนกายก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจะทำดีกับมันเท่าไหร่ก็เป็นดินน้ำลมไฟทำไม่ดีกับมันเท่าไหร่ จะทำปูยี่ปูยำทำให้มันเออต้มยำทำแกงก็เป็นแค่ดินน้ำลมไฟ จะเผาจะบดจะขยี้เท่าไหร่ก็เป็นได้แค่ดินน้ำลมไฟเดี๋ยวร่างกายดีก็จบลงอยู่แค่นั้น ส่วนจิตก็ทำดีเท่าไหร่มันก็เป็นแค่ธาตุรู้อยู่เท่านั้นบัดสุดท้ายก็ดี คือมันไม่เป็นอะไรแล้วแหละมันคิดดีก็ดีได้แต่ชั่วคราว มันก็จบคิดชั่วก็ชั่วได้ชั่วคราวมันก็จบ แต่เราพอไปหลงอันนี้เลยหลงดีหลงชั่วหลงถูกหลงผิดหลง ว่าร่างกายนี่ก็หลงมันเหลือเกินแล้วก็บำรุงบำเรอแล้วก็เลยทำร้ายมันเหลือเกินนั่นแหละ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเบื้องต้นที่สุดก็คือนั่นแหละอัตตกิละบัฏฐาดุโยโคหิโนคัมโมนั่นแหละ กามาสุขัลลิกาดุโยโคหิโนคัมโมโปถุจดิโกอดัลโยอรัตสันหิโต เนี่ย มีกามะกับอัตตะอัตตกิลาบัฏฐาดุโยโคทำลายมันทำลายมันร่างกายดีถึงทำลายมัน มันก็ไม่เป็นอะไรมันก็เป็นแค่ธาตุดินน้ำลมไฟเจ้าจะไปเบียดเบียนมันอืมคน สมัยประเทศอินเดียนะครับนึกว่าร่างกายดีเลยมันทำให้เกิดกิเลสทำให้เกิดราคะทำให้เกิดโทสะ เนี่ยก็ทรมานร่างกาย สารพัดทรมาน เดี๋ยว มันเพราะอวัยวะเพศนี่แหละทำให้เกิด กิเลสก็เอา หินผูกไว้ถ่วงไว้ตัดทิ้งก็มี เอาหินผูกไว้ก็มีถ่วงไว้ก็มีทรมานมันหรือ ว่าร่างกายทั้งหมดก็เอานอนบนน้ำก็มียืนบนน้ำเดินบนน้ำนอนบนน้ำทรมานร่างกายดีเอาไปตากแดดเอาไปตากฝนเอาไปตากลมเอาไปพืชเศร้าหมองเพื่อให้นึกว่ากิเลสมันอยู่ที่ร่างกายอะดีก็ไปทำลายมันซึ่งมันก็เป็นแค่ร่างกายก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ถึงจะทำลายมันเท่าไหร่ทำลายมันเท่าไหร่มันก็เป็นแค่ดินน้ำลมไฟอยู่คือเก่ามันจะให้เป็นอย่างอื่นได้ยังไง ถือว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าห้ามว่าอย่าทำลายมันอย่าทำลายมัน ข้อที่ ข้อที่หนึ่งว่าอย่าบำรุงรักษามันจน นั่นแหละอย่าบำรุงรักษามันจนนั่นแหละให้มันกินดีเหลือเกินอยู่ดีเหลือเกินบำรุงบำเรอเหลือเกินอะไรดีๆให้กินดีอยู่ดีนอนดีบำรุงบำเรอมันเหลือเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ตามมันก็แค่ดินน้ำลมไฟเท่าเดิมก็แก่เจ็บตายเท่าเดิม ถึงจะทำลายทำลายมันมันก็แก่เจ็บตายเท่าเดิม นี่แหละเบื้องต้นสอนเลยว่าอย่าสองอย่างนี่นะสองทางนี้นะอย่า ให้เห็นว่ามันเป็นธาตุมันเป็นกลางๆเห็นมันอย่างนี้ซะก่อนมันถึงจะปฏิบัติไปได้ อย่าเบียดเบียนมัน และอย่าเห็นว่ามันดีเหลือเกินร่างกายนี่แหละไปวิเศษความสุขความอะไรอยู่ที่ร่างกายนี่มันไม่มีมันเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เดี๋ยว ในทางจิตก็คือการแบบนี้ ไม่ได้เบียดเบียนจิตดีก็ดีนะเดี๋ยว ให้รู้จักว่ากลางซะโกดนั่นเลยจิตก็ดีเด้ ดีบำรุงบำเรอมันด้วยอำนาจของฌาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ให้รู้เท่าทันมันถึงบำรุงมันจิตที่ให้บำรุงด้วยฌานก็ให้บำรุงอยู่แต่ให้รู้เท่าทันว่ามันไม่เที่ยง อย่าเอาทุกข์มาใส่ส่วนจิตเด้อ ส่วนร่างกายนี่อย่าทรมานมันและอย่าบำรุงบำเรอมัน ให้มันกินอิ่มนุ่งอุ่นให้ใจออกพออยู่ได้พอร่างกายส่วนจิตอะ ให้บำรุงมันด้วยฌาน อย่าคิด ในทางกามและอกุศลธรรม ตัวนี้ให้ยกย่องให้บำรุงได้ตัวนี้เด้อ แต่ตัวนั้นห้ามห้ามพอใจกับมัน ห้ามดีกับมันห้ามชั่วกับมัน ส่วนร่างกายส่วนจิตเนี่ยให้ดีกับมัน ห้ามชั่ว ถ้าชั่วแล้วบรรทุกเลยจิต ห้ามชั่วให้ดีกับมันจิตนี่เด้อแต่อย่าติดดีเห็นบรรสุดท้ายเพราะดีก็ไม่เที่ยงเห็นไหม อย่างว่าละชั่วทำดี และไม่ติดดี ก็คือไม่ติดฌานนั่นแหละ ละชั่วก็คืออย่าคิดให้มันรักให้มันโกรธให้มันเกลียดให้มันกลัวอย่าคิดอย่างนั้น รักก็ไม่เอาโกรธก็ไม่เอาเกลียดก็ไม่เอาโกรธเกลียดเครียดชังหงุดหงิดรำคาญโมโหไม่เอารักโกรธเกลียดกลัวไม่เอา ทิ้งไปเบียดขาดคนสัตว์สิ่งของอย่านึกถึงมันเลยทิ้งไปเลย อย่าเอาอะไรเอาฌานนี่เลยดิให้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงลมหายใจเข้าออก นึกถึงพระนิพพานนึกถึงศีลนึกถึงทานนึกถึงความตาย ให้เอากสิณสิบให้เพ่งดินเพ่งน้ำเพ่งลมเพ่งไฟเพ่งสีเขียวขาวเหลืองแดงเพ่งอาโลกกสิณ เพ่งช่องว่าง อาโลกกสิณอากาศกสิณ นั่นแหละถ้าเพ่งอากาศกสิณเลยก็ มันก็เป็นเพ่งช่องว่าง ไม่ใช่อากาสานัญจานะอากาศกสิณนี่เด้อ เดี๋ยว เพ่งช่อง ตัดช่องไว้เลยเอา ขึ้น เอาช่องนั้น เออ ขึ้น วางอยู่ข้างบนให้มันมองไปให้มันเห็นท้องฟ้าไม่ต้องเห็นอะไร ไม่เห็นต้นไม้ภูเขาอะไร มองลอดเข้าไปให้เห็นลอดทะลุไปถึงถึงข้างบน นั่นแหละเมื่อถึงข้างบนเราก็เห็นอะไร มันก็จะเห็น เป็นช่องอยู่ด้านแรกแล้วก็เป็นวงกลม เพื่อให้เกิดกสิณสิบอสุภะสิบอนุสติสิบขึ้นมาให้คิดอย่างนี้เท่านั้นอย่าคิดอย่างนั้น จงทรงอารมณ์เหล่านี้ไว้แต่อย่าติดมัน เพราะมันไม่เที่ยงให้รู้เข้าใจไปว่าไม่เที่ยงเห็นมันเกิดมันเสื่อมมันสลายมันดับ แม้เข้าฌานอยู่ก็ให้รู้ว่าฌานกำลังเกิดอยู่เสื่อมสลายอยู่กำลังดับอยู่ ว่าอย่าดับอย่าดับก็ไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติของเขา อย่างนี้ต่างหากที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะ ไม่งั้นมันจะถูก เห็นไหมล่ะ อย่าติดมันร่างกายก็ดี อย่าบำรุงบำเรอมันอย่าติดมันและอย่าทำลายมัน อย่าทำลายมันอย่ารังเกียจมันพูดง่ายว่าอย่ารักมันและอย่ารังเกียจมัน อย่าอย่าเกลียดมันและก็อย่ารักมัน ไม่ได้ทั้งสองอย่างเพราะเขาเป็นธาตุ ถึงรักเขาเขาก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สุดท้ายเขาก็แก่เจ็บตายเท่าเดิมมันก็จะทุกข์รักเขาแล้วมันจะทุกข์ ถึงเรารังเกียจเขาเขาก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟรังเกียจเขาเราก็ทุกข์ก็สิจิตนี่มันทุกข์ เพราะเขาเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้น ถึงจะชอบหรือไม่ชอบเขาเขาก็เป็นอยู่คือเก่าเขาได้เลยเขาก็แก่เจ็บตายเท่าเดิม จะไปทำลายทำลายทำลายมันมันก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ก็ลงสู่ดินเท่าเดิม จะชอบพอมันเหลือเกินรักมันเหลือเกินห่วงเป็นห่วง ห่วงมันเหลือเกินบำรุงมันบำเรอมันเหลือเกินก็แก่เจ็บตายเท่าเดิม จะว่าทั้งสองสิ่งนี่ไม่เอาเอากลาง เห็นว่ามันเป็นธาตุสี่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟแล้วก็จบ ทางกายนะ ส่วนทางจิตก็บำรุงบำเรอมันด้วยฌานแต่ไม่ติดฌาน นั่นแหละบำรุงมันด้วยฌาน แต่ไม่ติด ที่จริง ความข้อนี้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ชัดแล้วว่าอย่าเอาทุกข์มาทับถมตนที่ไม่ได้เป็นทุกข์คือเรื่องจิต คืออย่ามโนถึงคนสัตว์สิ่งของอยู่เฉยๆมโนถึงคนแล้วก็วิตกกังวล เครียด คนสัตว์สิ่งของเนี่ย นั่นแหละมโนถึงคนถึงสัตว์ถึงสิ่งถึงของ ถึงเราถึงเขาแล้วก็เครียด ก็คือมโนแล้วรักบ้างโกรธบ้างเกลียดบ้างกลัวบ้างรักเขาบ้างรักเราบ้างรักตัวเองบ้างรักคนอื่นบ้างโกรธตัวเองบ้างโกรธคนอื่นบ้างเกลียดตัวเองบ้างเกลียดคนอื่นบ้างกลัวตัวเองบ้างกลัวคนอื่นบ้าง มันก็กลัวได้หมด กลัวเป็นกลัวตายแล้วมันก็กลัวรักแล้วมันก็กลัวมีความกลัวเกิดขึ้นกลัวคนอื่นตายกลัวเราตายกลัวได้หมด กลัวผีก็ได้ กลัวผู้เจ้าสิเป็นผีก็ได้ มันกลัวได้หมดรักโกรธเกลียดกลัวโกรธเกลียดเกลียดชังหงุดหงิดรำคาญนึกอย่างนี้มันก็เอาทุกข์ทับถมตนที่จริงอยู่เฉยๆมันทุกข์อะไรกินก็อิ่มนุ่งกูหายใจก็ออกทุกข์อะไรก็มันไม่ได้ทุกข์อะไร แต่พอมันนึกถึงให้มันทุกข์มันก็ทุกข์ทันทีเลย นึกให้มันทุกข์ก็ทุกข์เหลือเกินทันที อย่างนั้นละสิ ยาวทุกข์มาทับถมตนที่ไม่ได้เป็นทุกข์ พระเจ้าสอนนะเสวยสุขที่เกิดขึ้นตามกาลก็คือเมื่อได้เข้าฌานก็ได้ฌานที่หนึ่งก็เกิดปาโมทย์ฌานที่สองเกิดปีติเสวยได้ฌานที่สามเกิดสุขฌานที่สี่เอกัคคตาอุเบกขาฌานที่ห้าก็คือกันนั่นแหละ มันก็อยู่ในองค์ฌานอันนี้แหละปาโมทย์ปีติสุขเอกัคคตาอุเบกขาทั้งนั้นเลย ไม่อยู่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนี่เลยดิ อารมณ์ฌานเหล่านั้นก็เกิดอาการเหล่านี้คือเก่า ผลของมันนะมัน เหมือนกันผลของฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่และอรูปฌานที่สี่ถึงอรูปฌานที่แปดมันก็เท่ากันนั่น เรียกว่าอรูปฌานที่หนึ่งถึงที่สี่ ถ้าจะไล่เฉพาะมันแต่ถ้าไล่รวมกันก็เป็นฌานที่สี่ฌานที่ห้าถึงฌานที่แปด ถ้าไล่ไปรวมกันก็ฌานที่หนึ่งถึงฌานที่สี่คือกันอันนั้นก็ดีรูปฌาน เป็นรูปฌาน ซึ่งผลของมันก็คือปาโมทย์ปีติสุขเอกัคคตาอุเบกขาเท่ากัน และก็ความอ่อนความแก่ เนี่ยมันก็เกิดปาโมทย์เกิดปีติเกิดสุขเกิดเอกัคคตาอุเบกขาเท่ากัน นี่ผลของมันส่วนนิโรธสมาบัติ เนี่ย มันจะว่าอุเบกขามันก็ เหมือนว่าจะเลยอุเบกขาไป นี่แหละ นิโรธสมาบัติ เนี่ยมันเวทนาสัญญากับเวทนามันดับไป เวทนาอุเบกขาก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเลย เวทนาไป เวทนาไม่มีแล้ว สัญญาเวทยิตนิโรธไม่มีเวทนาแล้ว ดับสัญญาและเวทนา ดับสัญญาก็คือดับมโนภาพ ดับความทรงจำ มันอาศัยมโนถึงจำได้ถ้าไม่มีมโนจับได้เลย มันก็จบ มโนภาพที่แรกที่มาเรียกว่าสัญญา มโนภาพต่อมาเรียกว่า รูป มโนภาพที่ปรุงมันแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รูปเอามาปรุงแต่งใหม่ มโนภาพแรกก็คือสัญญาบางก่อนมโนรูปมโนเสียงมโนกลิ่นมโนรสมโนมาทางนั้นแหละมโนเย็นร้อนร้อนแข็งมโนมาทางนั้นไปมโนมามันจะมีอะไรจำได้ ถ้ามีมโนจำได้ไหมจำอะไรไม่ได้เลยถ้ามโนแล้ว จ้อยหายจ้อยมโนเท่าไหร่ก็ไม่บ้า เมื่อเราลืมคนบางคนจำชื่อได้แต่ลืมบางทีจำหน้าได้แต่ลืมชื่อมโนมาเท่าไหร่มันก็ไม่ออกเขาจบ มโนชื่อได้แต่ลืมหน้ามโนหน้าได้แต่ลืมชื่อก็บี เดี๋ยวเหมือนพ่อเหมือนแม่แล้วก็จำชื่อได้อยู่ ไม่ลืมแหละชื่อพ่อชื่อแม่นี่ เนี่ย ถ้ามันไม่ดับสัญญาไปก่อน <laughs> สัญญาดับเวทนาไปเนี่ย มันก็ยังจำได้อยู่นะ ถ้าดับสัญญาดับเวทนาเวทนาก็เกิดไม่ได้เมื่อดับสัญญาเพราะมันมีมโนภาพมโนภาพไม่มีจะสุขจะทุกข์ได้อย่างไร เมื่อดับสัญญาก็ดับเวทนาด้วย เนี่ยเมื่อมีสัญญาก็มีเวทนาจำได้จำหน้าพ่อหน้าแม่จำได้บางทีมันนานตายกันปะกันนานเหลือเกิน มันก็จำไม่ได้ ลืมไปเลย นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก พ่อตายแต่น้อยแม่ตายแต่ได้น้อยนึก ก็ ออกพอเราเราพอลางๆมันนึกไม่ออก แต่ชื่อจำได้อยู่แต่นึกยังไงนึกหน้ามันก็นึกไม่ออกหรือคนที่จากกันไปนานๆนึกไม่ออกเลย เนี่ย พวกป่าพี่ป่าดาอะไร ที่มันล้มหายตายจากกันนานๆจำได้คนไทยบ้านไทยเมืองจำได้พอเราเราลางๆว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ลักษณะเป็นยังไงนะถ้าเราไปนึกถึงอยู่บ่อยๆมันก็จะลืมไปเลย สัญญาก็จะดับไปจางไป จางไป ถูกลบไปโดยอัตโนมัติ แต่นึกถึงบ่อยๆมันจะฝังใหม่ฝังชิปฝังสัญญาไปฝัง memory ความทรงจำก็จะฝังไว้ใบก็จะจำได้ถ้านึกบ่อยๆถ้าไม่นึกบ่อยๆก็ลืมเหมือนท่องสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์อะไร ที่เราท่องจำได้จำได้แล้วปล่อยไปนานเข้านานเข้าก็ลืมบาดนี่มันลบมันเลือนไปเสีย มันรอยขีดบนแผ่นดิน มันก็ลบไป เออนานเข้านานเข้าก็ลบเลือนไปเสีย นั่นเลย ถ้าเราไปขีดซ้ำถ้าขีดซ้ำก็เออมันก็เป็นรอยอยู่ก็ขีดซ้ำเข้าไปอีก มันก็จะยังคงทนถ้าเราไม่ขีดซ้ำหายไปที่ความสัญญาความจำขาดสัญญาเวทนาจะเกิดได้ไงขาดสัญญารูปไม่ก็ไม่เกิดรูปไม่เกิดเวทนาจะเกิดได้ไง สัญญารูปเวทนาเห็นไหมล่ะ มีสัญญาก็มีรูปมีรูปค่อยมีเวทนา สัญญาขันธ์รูปขันธ์เวทนาขันธ์ อาศัยสังขารและขันธ์กับวิญญาณขันธ์เป็นตัวไปหามาพวกนี้เนี่ย ต้นเหตุของมันคือสังขารขันธ์กับวิญญาณขันธ์นี่ไปหามา นั่นแหละสิบันทึกเกิดอะไรขึ้นมา จะว่าเมื่อเข้าสัญญาเวทยิตานิโรธดับสัญญา จำอะไรก็ไม่ได้ หมดเลย ผู้รู้เหลืออยู่ได้ ผู้ที่ตื่นเฉยๆนั่นแหละแต่มันไม่รู้อะไรใช่ว่าผู้รู้ก็รู้อยู่รู้กับตื่นมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละตื่นรู้แต่ว่าไม่รู้อะไรเลย จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง แต่มันมีผู้รู้อยู่ ตื่นอยู่แต่ไม่รู้อะไร รู้แต่มันว่ามันตื่นอยู่ มันก็จบเลยสัญญาไม่มีจะเอาอะไรบ้างเวทนาจะเกิดได้ยังไง ดับสัญญาและเวทนาเรียกว่าสัญญาเวทยิตานิโรธ มันก็ซื่อๆอยู่แล้วบัดนี้ดัด ไม่นึกอะไรเลย ตึบอยู่ซื่อๆอยู่เลยสัญญาเวทยิตานิโรธเรียกว่าเจโตวิมุตตินั่นเอง มันไม่คิดอะไรและมันก็ไม่ทุกข์อะไร เพราะมันไม่เสวยเวทนา ทางสุขก็ไม่เสวยทุกข์ก็ไม่เสวย จิตนั่นแหละที่ว่าจิตจริงๆเนี่ยว่าพอเข้าใจเรื่องจิตจริงๆแล้ว มันไม่มีอะไร จิตนี่ขาบ่ตายคายบ่ขาด มันเป็นสักแต่ว่าธรรมดาธรรมศาสตร์เป็นธาตุซื่อๆคือจิตดีแหละ มันเป็นธาตุเฉยๆเรียกว่าธรรมธาตุ เป็นธรรมธาตุที่ขาบ่ตายคายบ่ขาดเราไปฆ่าก็ไม่ได้ เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้จิตอดีตจิตเทเทจิตเดิมจิตเท จิตที่ไม่ยึดยุ่งปรุงแต่ง จิตที่ไม่ต้อง อะไรเลยจิตเทเทมันก็ขาขาก็บ่ตายคายก็บ่ขาดเป็นธาตุซื่อๆอยู่ตามธรรมชาติของมัน นี่ เมื่อได้มีญาณสัพพยุตเข้าไปรู้ตัวดี มีธรรมญาณเข้าไปรู้ตัวดีมีธรรมธาตุก็ปรากฏ ว่ามันไม่มีอะไร มันเป็นธาตุเท่านั้น ถ้าไปเข้าไปถึงนี้ว่าสัญญาเวทยิตานิโรธ นี่ว่าเจโตวิมุตติแต่มันก็มีการถอดออกมาบัดฮะมันถอดออกมาก็ได้ ถอดออกมาก็มารู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รส รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งรู้มโนภาพอีกนะ ทุกข์ก็จะเกิดตรงนี้ มันถอนออกมาเนี่ยทุกข์ก็จะเกิดเลยสัญญามีเวทนาก็มีเลยบัด มีสัญญาก็มีเวทนา เข้าฌานที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ยังมีสัญญา มีเวทนาอยู่ นี่ว่าสัญญานะสัญญาแต่บางครั้งสัญญามันก็มาเวทนาก็มา บางครั้งสัญญาหายไปบัดนี้นะนี่ว่าสัญญาดาสัญญาบางครั้งสัญญาก็มา บางครั้งสัญญาหายไป รู้อยู่ซื่อๆก็มีบัดนี้ ตื่นอยู่ซื่อก็มี เดี๋ยวตื่นแล้วรู้จำนั้นได้บ้างพอจำได้มันก็มีเวทนา จำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรส จำมโนภาพต่างๆจำเส้นจำแสงจำสีจำเงา จำวินอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ อากินญาณายตนะ จำอันนี้เลยได้ จำได้บ้างบางครั้งบางครั้งก็จำไม่ได้วูบหายไปสัญญาหายไป แต่มันจ้าอยู่จิตเราจ้าแต่สัญญามันหายไปบ้างบางทีมันก็ดับวูบไปบ้าง บางทีก็รู้ตัวขึ้นมา จำได้บ้างหรือก็ดับวูบไปบ้าง นี่ว่านี่ว่าสัญญานะสัญญาบางครั้งมันก็มีสัญญาบางครั้งก็ไม่มีสัญญา นี่ว่าสัญญายตนะฌานนี่ว่าสัญญานาสัญญายตนะฌาน อรูปฌานที่แปด มันก็มีอะไร อรูปฌานที่แปดจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างซึ่งเวทนามันจะเกิดเพราะจำได้ถ้าไม่มีอะไรจำได้มันจะมีเวทนาได้ยังไง เหลือแต่วิญญาณ จะว่าวิญญาณมันก็ ไม่ใช่จะว่าวิญญาณก็ใช่อยู่เหลือแต่จิตนั่นแหละ มัน จิต เดิมจิตแท้ที่ไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นสัญญาเวทยิตนิโรธมันก็ไม่ทุกข์อะไรเลย แต่เมื่อมันรู้ดันรู้นี้จำนั้นจำนี้ได้ค่อยมีเวทนาค่อยมีสุขมีทุกข์ จะว่าสุขทุกข์เกิดขึ้นจริงๆเพราะ เรายึด ทุกข์ที่ละเอียดขนาดนี้นะ ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ ผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าผู้ที่จะเป็นพระอรหันต์นะไม่รู้ทุกข์ที่ละเอียดขนาดนี้ ไม่รู้ทุกข์ที่ ละเอียด ทุกข์ที่ละเอียดจนขนาดนี้นะไม่มีใครรู้นอกจากพระพุทธเจ้า ทุกข์ละเอียดที่ทุกข์ที่เกิดจาก รูปฌานอรูปฌาน ขั้นสูงอย่างนี้ ไม่มีใครรู้นอกจากพระพุทธเจ้ารู้ว่ามันเป็นทุกข์อยู่ เมื่อมีสุขอยู่ก็มีทุกข์อยู่ เมื่อมีการหามีการรักษาอยู่ก็มีทุกข์อยู่ มีการประคับประคองอยู่ก็มีทุกข์อยู่เห็นไหมล่ะ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่ามันทุกข์คนธรรมดาเข้ามาถึงตรงนี้ก็ว่าถึงพระนิพพานแล้วล่ะ นี่แหละถึงพระนิพพานแล้ว เนี่ย คนที่ไม่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระพุทธเจ้าและไม่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่จะรู้ไม่รู้จักว่ามันทุกข์ จนกว่า ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าถึงจะรู้ว่าโอ้ดีมันทุกข์อยู่ดีนะ